โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปตอนกลางคืนนะ ถือยกธนาคารไม่มีหรอกครับ โอเค หลอนนะ เป็นตากล้องคนเดียวนะ ก็กลัวนะ อันนี้ผมกดไลค์อยู่นะ ผมกลัวนะ ตอนนี้ผมกำลังเดินถ่ายไปเฮ้ยเอ้ยคิดอะไรก็ไม่รู้นะ เดินต่อนะ โอเค ผมซื้อบ้านหลังหนึ่งนะ ซึ่งก็มีคนอยู่เหมือนกันเลย หน้าก็มีคนเล่นกีฬาสากลนะ เฮ้ย จักรยาน มันก็หลอนหน่อยนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ เพราะไม่ค่อยมีหมาหรอก ไฟนะ อันนี้ไฟนะ อ๋อไป กระท่อมนะ อันนี้มีกีฬาบอลเล่นะ กีฬาบอลเล่ อันนี้กีฬาบอลเล่นะครับ อันนี้กีฬานะ อันนี้กีฬา อันนี้กีฬานะ อันนี้คนเชียร์กีฬา อันนี้กีฬานะครับ อันนี้กีฬา ไม่ต้องไปสนใจนะ บอกว่าผมกลัวมากเลยตอนกลางคืนนะ ผมหลอนทุกสิ่งอ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะเอาโทรศัพท์ไปมาเพื่อจะไปถ่ายคลิป ต่อนะ เขาเล่นบอลกัน ไม่รู้นะ กีฬาอะไร กีฬาบอลเล่หรือเปล่า ตอนนี้ผมกำลังกลับมาที่บ้านนั้นนี่คือบ้านผมของจริงนะ อ่านี่รถแม่ผมนะ บ้านผม สิ่งที่ยายปลูกเอาไว้นะมันก็จะหล่นๆ